สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวแปรงปัดฝุ่นที่บ้านลูกค้านะคะ อันนี้เป็นลูกค้าใหม่ เป็นร้านขายของ ขายพวกที่มันทำจากปูนนะคะตอนนี้เนาะเป็นรถลูกค้านะคะ อันนี้เป็นรถคอก เขาใช้งานบ่อยวิ่งบนท้องถนนแล้วฝุ่นมันจะเยอะนะคะ นี่ฝุ่นเห็นไหมคะ แปรงปัดฝุ่นดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ สามารถใช้ปัดตามคอนโซลรถก็ได้ สีรถก็ได้ สามารถปัดได้หมดเลยนะคะ เป็นแปรงปัดที่ใช้คู่กับน้ำมัน ฉีดน้ำมันลงไปในผ้านะคะ สามารถใช้ปัดได้เลย 2-3 เดือนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งฉีดน้ำมันซ้ำนี่แบบนี้ค่ะ มันจะสะดวกสบายนะคะ ทุ่นแรงประหยัดเวลาด้วย เพราะอย่างรถบางคันนะคะเขาล้างบ่อยๆเนาะเข้าคาแคร์อาทิตย์หนึ่งก็อยู่ที่ เงินก็อยู่ที่ประมาณ200-300ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะ ประหยัดเงินไปได้ด้วย คือบางที ล้างรถออกมาจอดทิ้งไว้ทักวัน2วันนะคะ มันก็จะมีฝุ่นเกาะ บางท่านก็เอาเข้าล้างเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ย คือมันจะช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ตามกระจกรถก็สามารถเช็ดได้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ หลังจากที่เราใช้แป้งปัดฝุ่นปัดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้เกิดจากคราบที่มันเริ่มจะฝังแน่น แต่ว่ามันก็ออกนะคะ นี่ คือไม่ต้องไปเข้าคาใครให้มันเสียตังค์อะค่ะ ให้มันเปลืองตังค์เนาะ ตัวนี้สามารถใช้แก้ปัญหาได้ แล้วดูส่วนบนกับส่วนล่างที่ลูกแมวยังไม่ได้เช็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเปรียบเทียบกันดีกว่าว่า ตอนที่ลูกแมวเช็ดและกับตอนที่ลูกแมวไม่ได้เช็ดมันจะแตกต่างกันแบบไหน นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ จากตรงที่ลูกแมวเช็ดคือด้านบนใช่ไหมคะ ด้านบนนั้นลูกแมวเช็ดแล้ว ด้านล่างลูกแมวยังไม่ได้เช็ด เห็นไหมคะ ความแตกต่าง แปรงปัดตัวนี้เนี่ยค่ะ สะดวกสบายทุ่นแรงประหยัดเวลานะคะ อายุการใช้งานก็นานด้วย อยู่ที่ 1-2 ปีนะคะ ตัวนี้ แต่ละครั้งที่เราปัดเสร็จเนี่ย เราก็นำไปสลัดออกนี่นะคะ ฝุ่นมาสลัดแบบนี้ ก็สามารถนำกลับมาเช็ดต่อได้เลย นี่นะคะ สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องซักทุกวันด้วย ไม่ต้องฉีดน้ำมันซ้ำทุกวันด้วย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าลูกแมวจะไปบ้านหลังไหนต่อไปปั่นรถคันไหนต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ